เห็นหน้าคนนี้คนมูเลยครับ
เอ
โอ้้ย
ยจะเป็นเฒ่าคักเฒ่าแน่เนาะยายเจ้าก็ได้แต่ว่าหัวงอก
เฒ่าก็ผู้เฒ่าอีก เฒ่า
ก็ขาบ่ท่านเฒ่าเด้อ
บ่
เฒ่าปะนี่
คนเฒ่ายังเฒ่าก็ผู้เฒ่าอีกเนาะ
ครับเอ้าช่วงเวลาต่อจากนี้ก็ต้องบอกอย่างหลายครับผมมอบหมายไปยังอาจารย์นักดนตรีผู้ทรงเกียรติทุกท่าน
เอา คือบ่ว่าบ่ต้องเว้าหยัง
ครับมอบความมวลความสื่อให้กับพี่กับน้องจนถึงหน้าที่สุดท้ายครับสำหรับค่ำคืนนี้ขอบคุณทุกๆไมตรีขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณไปยังเจ้าหน้าที่ครับผมที่ให้โอกาสกับทีมงานครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเปิดทำการแสดงอ่ะอาจารย์นักดนตรีผู้ทรงเกียรติครับผมพร้อมแล้ว
บ่ต้องเว้าหยังหลายปะครับ เอายายจังได๋จังเฒ่าเฒ่าก็ผู้เฒ่าอีกบ่นี่ โอ้ย พี่นายสวัสดีครับ
คัดสรรงานมาล่ามาสั่งสรรค์ความมวลสื่อให้
คือมีหนวดแท้
หรอ
กับพี่น้องมวลสื่อกันช่วงเวลาต่อจาก
หนูเหรอ
บาด
นี้ขอพี่น้องมีความสุข
อ๋อ MV
เอ้ย มา เดี๋ยวขยันเตยล่างนะพี่น้องครับเดี๋ยวพอกันล่างห้าง เดี๋ยวลงมาจะคอยพอกันครับ ขอบคุณอาจุกด้วยนะครับขอบคุณครับ มา ไปเตยล่าครับ
ตอนนี้พวกเขาอยู่ที่ตลาดนัดคลองถมนะครับ
เดี๋ยว
จะเป็นแสงในนะครับยังซื้อหากันได้นะครับว่าเป็นส่งสำได้เสียสำได้ครับพี่น้องครับ3
เตยล่าเสร็จแล้วครับ
ตัวร้อยครับ3 ตัวร้อย
พี่น้องสนใจครับกางเกงในมือสองครับพี่น้องครับ
ครับก็เก่งในมือสองว่าท่านได้ซักครับพี่น้อง สนใจเรียกเบิ่งได้ครับคำว่าเสื้อว่าท่านได้ซักอีหลีพี่น้องดมเบิ่ง
ลองดมเบิ่งนะครับ
ก็มันเกินมัน
สนใจครับส่งในมือสองครับพี่น้อง
หมันอีกแล้วหมันอีกแล้ว คนปังมาแล้ว
ครับพี่น้องครับมาครับสนใจเลือกซื้อกันได้ครับ
อยากจะบอกว่า
ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศของการเตยลาเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ป้าเฮา เก็บของสวัสดีครับ ครับ ยังอีกบ่เนี่ย ไปเต้นเฮา ถอดขนผู้แล้วนะครับ อยากสิมืดเลยครับสักหน่อยพี่น้อง โอ้ย เดินทางกันต่อครับจังหวัดฉะเชิงเทรา นะครับฉะเชิงเทราเสาชิงช้าแปดริ้วแปดริ้วนะครับ ไปพี่น้อง ถึงเต็นท์แล้วครับโอ้ยหน้าเต็นท์ขึ้นรอซะเนาะผู้ใดนี่ โอ้ยอยากสิหกหกหกในจะ โอ้ย อ่ะครับพี่น้อง เดี๋ยวกะขออนุญาต เก็บของก่อนนะครับเดี๋ยวจะมาพอกันใหม่นะครับพี่น้อง เดี๋ยวพอกันใหม่ครับเก็บของเลยแล้วพุ่นละ พี่น้องครับเดี๋ยวเราจะมีภารกิจอีกภารกิจหนึ่งครับยังบ่แล้วครับพี่น้อง นี่ ที่จริงใช่แต่ว่าฝนมันตกนะครับแต่จะมาให้ พ่อดลกันนะครับพ่อดลครับ พ่อดลครับ พ่อดล มีของมาฝาก
นี่ครับอ้าว โอ้ของครับ
มีของมาฝากอันนี้จากแม่ออมครับ
ครับของครับ
เมื่อวานทำแบบรีบๆฝนมันตกครับว่าจะให้แต่เมื่อวานแต่ฝนมันตกครับผม
ครับขอบคุณครับร่างกายแข็งแรงเด้อไม่อ่อน
ครับ
ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตเดินทางต่อกันครับ
ครับผมเดินทางแล้ว184
เจอกันครับพ่อ โอเคครับพี่น้องโย่ตื่นเจ้าของ จะได้เดินทางต่อแล้ว <coughs> ประมาณ100ยังบ่เบิ่งทางอยู่ จักไกลปานใด นะครับเว้ากับผู้ใดดอก <laughs> เดินทางเว้ากับพี่น้อง เว้ากับพี่น้องเฮา พ้อกันได้พ้อกัน เดินทางกันต่อครับ น่าจะเหลื่อมนะจักหน่อยครับไป เราเดินทางกันเลย สตาร์ทแล้วบัดนี้ ไปครับพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตเดินทางกันก่อนครับ
ครับพี่น้อง
เอ้ย
พวกทางเดินเที่ยววันนี้
เอ้ย ที่หนีบ
ถุงเกิบคือหลายแต่มันสิไปขัดกับอัน
ใช่
เบรกไว้เด้ใช่ไหม เวลาถอดจะถอดเกิบขับรถนะ เอา
ฮะ
มันออตรอ อุบัติเหตุมันเกิดอ๋อพี่มา
เดี๋ยว
เอา ไปบัดนี้
ครับเดี๋ยวขออนุญาตขับรถก่อนครับจังพ้อกันพู้นละอยู่ปั๊มพู้นละอยู่หม้องพักพู้นละครับพี่น้องครับเดี๋ยวมาพ้อกันใหม่ครับพี่น้องครับ
เขาสิไปปั๊มได้เนาะ
บ่ฮู้กัน <laughs> เดี๋ยวหม้องฮอดงานอยู่ไสยังบ่ฮู้อยู่นี่ โอเคครับพ้อกันครับพี่น้องครับ มากับพี่ฮอตดี้ ไปพักไหนกันนี่ฮะ
ฮะสี่เนาะใส่บ่ใส่สูท
เปล่าครับพี่น้อง น่าจะกินหยังวะ ไม่ได้ล้างหน้าเลย ขออนุญาต โอ้คือได้กินมาม่าแท้
มาเด้อกินข้าว
ฮะ
เดี๋ยวว่าบ่เอิ้น
ยังก็
มาเด้อกินข้าว
ข้าวเห็นมาม่าตัวนั้น
อยากซดร้อนร้อนอยู่ได้กินมาม่า
แม่ ได้หยังกินครับ ฮ้อนฮ้อน เดี๋ยวเปื้อนเขา <laughs> บ่ได้ดอกมันฟ้าว
เจ็บมือดีถอดเกิบเขาเซเว่น
ผมหลงผมสิซื้อหยังอีกวะ ย่างวนแล้วพี่น้อง เดี๋ยวก็โอเคครับเดี๋ยวพี่น้องครับเท่านี้ก่อนเด้อ ไปเซอร์วิส มื้ออยู่คำเขื่อนแก้วนั่น ระบบไฟมันช็อต
อิ่มแล้ว
ควันกลุ่ม โอ้เสียดายเอามาให้กินน้ำแหน่จักตอนหนึ่ง
ฮะ
<laughs>
ไม่กินแล้ว
เห็นหน้าตาสิกินนมซุมื้อซุมื้อเลยนี่ ยาย
อ่ะ
จะเห็นคือกินนมซุมื้อเลย
มีนมชมพูด้วย
ใช่ นี่ค่อยกินทุกวันนะ
อ้วนน่ะ
อะไร ค่อยกินแล้วค่อยออกกำลังกายเลย
มันหวานนะ
เอา
คนนี้ก็เราบอกเลยกัน
<laughs> วันละเสียเฮ็ดจังไดเนาะ ยังอีก โอ้ <laughs> รู้สึกจังไดเลย
ค่ะ เป็นจั่งซี้ซุเซเว่น
แม่นบ่
แม่น
คือว่าเอาไปเลี้ยงนะ <laughs> คันเอาไปเลี้ยงนี่ก็คือเปิด ได้แล้วแม่นบ่อันนี้ไหม
แม่น ซื้อไส้กรอกมาก็บ่ได้กินดอก
แบบมูลนิธิ
ซื้อไส้กรอกมาฉันก็บ่ได้กินดอก เอาให้หมากิน
<laughs>
แม่นบ่ฉันต้องคุมไว้ คุมของเจ้าของไว้
ก็ต้องคุมไว้แม่นบ่
แม่น จั่งซั้นมันสิบ่เหลือ
พี่น้อง หูอยู่ไกลๆพุ่นเลย ขึ้นเขาวังหันเสียวสร้าง เสียวๆแม่น
เดี๋ยวต่างจ้ะ
มันออกยามคืนเคยพ้ออยู่เทื่อหนึ่ง รุ่นว่าซั่น <laughs> รุ่นสร้าง
ก็ผมจะจับ GPS อยู่ทางไหนมาเส้นนี้ มันบ่ได้มาโดน
โอ้ย เดี๋ยวถามน้องลงคลิปกันจะข่าว
อย่าลืมเด้อครับพี่น้องไปเบิ่งคลิปผมมื้ออื่นเช้าผมกำลังปล่อย
เป็นยัง <laughs> จะคลิป
สองคลิปนะครับผมกำลังครับรอเวลาปล่อยเร็วๆนี้
สองคลิปแม่นบ่ สภาพพี่น้อง อุ้ยว่าหันขึ้นเขาแหม รุ่นสร้างว่าซั่น
วัยรุ่นสร้างครับผมรุ่นย้านทาง ตาย้านครับ
<laughs>
ว่าล้อจะหลุดออก
ไปถ่ายน้องลงคลิปจะเข้า
โอเคครับผม
ยังอีก ไปใช่อีกนะ โอ้ย เอาครับพี่น้องผมก็สิได้ เช็ดหน้า ล้างหน้าเข้าห้องน้ำ ไปเข้าห้องน้ำก่อนดีกว่า ผู้ใดวะ เข้าห้องน้ำก่อน จะได้เช็ดหน้าเช็ดตา
เราไปล้างมือเราจับหมา
พูดอะไรวะเนี่ย แม่นบ่ พูดอะไรวะ ขออนุญาตนะครับพี่น้อง เอาเลยลงคลิปเลยแล้วกัน มาพอแม่หน่อยมาพอพ่อเอกมาพอน้องอิงมาพอพี่หมอนอิงมาพอ พี่แองกี้นะครับ พอดี ก็จะได้ ไปสวัสดีสักก่อนครับเพื่อ ล้างหน้าล้างตาแล้วกัน เดินทางต่อนะครับ พี่น้อง ขอบคุณทุกการติดตามครับขอบพระคุณ สำหรับการติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆของตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณและสวัสดีครับบ๊ายบาย